จ๊ะเอ๋เจอแต้มแต้มแล้ว แต้มมา มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ <laughs> แต้ม มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีอ้าวหลุดแล้ว เนี่ยมาเช็ดหน้าเร็วมาเช็ดหน้า กินน้ำก่อนนะ กว่าจะเช็ดหน้าได้อะลีลามากๆ เฮ้ย แต้ม อึ่งอ่างปะน่ะ อึ่งอ่างอยู่ใต้ชามน้ำแต้มอ่ะ มาเช็ดหน้าเร็วมาเร็วมา มานี่ เสร็จยังมานี่เร็วมานี่แต้ม มาลูกมา มานี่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 อ่ะหยุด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  มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ เอามาแต้มผ้าอยู่ไหน แต้มมีขอผ้าหน่อย ผ้าอยู่ไหน <laughs> น่ารัก แต้มทำอะไร อยู่เนี่ยไม่ยอมให้เช็ดหน้า แต่ให้วางผ้าบนหัวนะจ๊ะ ฮะ ผ้าหาย ผ้าอยู่ไหนแล้วผ้าอยู่ไหนแล้ว เช็ดหน้าหรือยังให้เช็ดหน้าหรือยังยอมยัง ยอมยังมา ยอมยังแต้มยอมยัง ยอมยังครับ ยอมปะยอมปะ โอเค เฮ้ย น่ารักมากเลย เมดคนใหม่ที่บ้านนะ <laughs> แต้มเก่งอ่ะ จะ2 นาทีแล้ว ไม่หล่นสักทีไม่หล่นสักทีเอาไงดี ผ้าหายไปไหนแล้วแต้มผ้าหายไปไหนแล้ว นี่นี่เอาผ้าอวดเพื่อน เอาผ้าอวดเพื่อนเลยจ้ะ